เนาะ
อ่า
ไม่ออกไม่ได้
ตำรวจครับฮัลโหลอยากอยากติดคุกหนึ่งชั่วโมง
อ้าว
ออกมาบอส
ทำไมล่ะทำไมถึงอยากติดคุกล่ะ
เอ่อถ้าเกิดว่าต่อยตำรวจนี่ติดคุกกี่ชั่วโมงครับ ถามถามก่อนถามก่อน
เสียหนักนะ
ต่อยทำไมล่ะครับ
ไปไปปูนดีกว่า
ต่อยตำรวจทำไมเรา
ไม่ไม่พะโล้ถามเป็นความรู้ว่าถ้าเกิดว่าพะโล้ต่อยตำรวจนี่โดนกี่ชั่วโมงครับ
บอสบอสข้างนอกตึง
อ่ะไม่กูเคลียร์อยู่ข้างในโดนถ้าเกิดต่อยต่อยตำรวจนี่โดนกี่ชั่วโมง
โอ้ยโดนกี่ชั่วโมง
ใช่
ค่าปรับเยอะอยู่อ่ะเป็นเป็นแสนเลยมึงอะ
โอ้แสนเลยเหรอ
ใช่ไม่จะ
อ๋อ
จ้าลูกป้า
บาเทอร์เรียกครับ
ก็ครับครับ
สู้ๆนะฮะ
อ่ะ
อะไรกันเนี่ย
เอาคุณว่างยังอ่ะ
มึงทำกูสลบได้ป่าวะ
ใครเรียกผมมาเนี่ย
เอาคุณว่างยังอ่ะคุณ
น้าเป็นอะไรหรอ
แต่คุณชุดเสือเนี่ย คุณว่างยังอ่ะ
ฮะอ่านะ ไอ้จ้าเหรอ น่าจะเมยอยู่
อ๋อจ้าจ้า
รอรอจ้าจ้าเจ้าเสือน้อยจ้าจ้า
เขาเครียดอยู่
พี่ใจเย็นๆก่อนนะ
เดี๋ยวรอมาแล้วกันแล้วค่อยคุย
เขายังเครียดกันอีกเหรอ
นั่นแหละ ใจเย็นๆก่อน
คดียังไม่จบอีกเหรอ
มาแล้ว อะไรอ่ะ คือ ตึงอะไรอ่ะ หนูไปตึงอะไร หนูทำตามหน้าที่หนูตึงอะไร งง ตึงตึงใส่น้าเหรอ เออเจ้าปกติเจ้าไม่ได้ตึงอะไรเลยนะ คือถ้าเรื่องตึงใส่น้าคือหนูก็แค่แจ้งระเบียบของกฎใหม่ของสอนอ หนูผิดอะไรอ่ะ คืออะไรงง หนูเพิ่งมาเนี่ย
เออรักบอสกูจริงเปล่าวะ
ไม่แต่หนูงงไงคืออะไร
เดท
หนูคนโอเคหรือเปล่า
เดท
ไม่
ให้คุณคุณรอที่รถก่อนก็ได้
ว่าเมื่อกี้มันมันเจออะไร อ๋อ
กะเพรา
น่าจะ
ทะเลาะกับ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวอย่าดีกว่าคุณไป
พะโลไปแล้ว
รอบนรถดีกว่า
อืม
โอ้ยเฮียกูควรเอาเรื่อง เออเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยโทรหา
แล้วก็คำพูดที่เผาและคำพูดที่เผาบอกพะโลเออบอกก่อนออกไปก็ ผมฝากคุณเฉินดูแลพะโลด้วยนะครับ
ไม่ไงคือ ไอ้เผามันพูดอันนี้ด้วย เออแป๊บนึงเดี๋ยวค่อย
ปิดกล่อง
อันนี้หน้าสอนอตึงมากเลยครับ
เล่ามา
คือคือเหมือนแบบว่าน้าเขาจะออกแล้วแบบ
มาแล้วพี่
พูด
แต่ใจเย็นๆก่อนนะ
เอาสรุปผมถามหน่อยนะ คือผมไปพูดจาไม่ดีกับคุณตรงไหนเหรอ
ฮะ
ฮะคุณจะตึง
ไม่หนูไม่
จัดๆเพื่อ
หนูไม่ได้ตึงคือ อันนี้นะติดใจเรื่องไหนคะ
คือเรื่องที่ผมพูดจาดีๆกับคุณอะแต่คุณพูดจายังไงกับผมอะ
ฮะ เรื่องที่ว่านะจะไอไอเรื่องออกตำรวจอะเหรอ
คือไม่ใช่ครับ คือมันไม่ใช่เรื่องไหนเลยครับ มันเป็นเรื่องที่คุณพูดจายังไงใส่ผมมากกว่า คือผมคุยกับคุณดีๆอะ
แล้วที่หนูพูดมัน มันไม่ดีเหรอคะ
คือผมคุณพูดผมฟังนะ แต่ว่าผมไม่เข้าใจว่าคุณมีอะไรส่วนตัวหรือเปล่า ที่พูดจาน้ำเสียงไม่ดีเลย ผมพูดเลยนะว่าไม่ดีเลย แต่ผมยังไว้หน้าคุณอยู่นะ เพราะคุณคุยธุระอยู่
หนูไม่ได้มีอะไรกับน้าเรื่องส่วนตัวเลยค่ะ
คือตะกี้กับตอนเนี้ยคนละเสียง
เมื่อกี้หนูทำเคสอยู่ แล้วปกติคนในสอนอก็จะรู้อะค่ะว่าเวลาหนูทำเคสกับเวลาหนูไอ้นี่มันจะเป็นยังไง แล้วหนูก็ไม่ได้จะตึงใส่น้าหรือว่าจะตึงใส่ใครเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ว่าไงแคท
เอาเป็นว่าไม่น่ามีอะไรหรอกพี่
ไม่คือมีอะไรก็พูดได้เลยนะ
หนูไม่ได้มีอะไรเรื่องส่วนตัวเกี่ยวกับน้าเลยค่ะ ถ้าคำพูดที่หนูพูดออกไปมันทำให้น้ารู้สึกไม่ดีหนูขอโทษมาณที่นี้ด้วยค่ะ
โอ้ไม่ต้องกัดฟันพูดก็ได้ครับผม
หนูไม่ได้กัดฟันพูดค่ะ
สรุปถ้าเกิดว่าออกตำรวจนี่คือค่าปรับล้านหนึ่งใช่ไหมครับกำหนดเวลาเท่าไหร่ครับ
อ่าเรามีเงื่อนไขครับนะถ้าเกิดอยู่ครบสี่เดือนคือน้าก็อยู่ตลอดระยะเวลาครับที่ผ่านมาผมเจอน้าตั้งแต่วันแรกอันเนี้ยส่วนเนี้ยน้าน้าก็จะไม่ติดประเด็นตรงนี้ครับน้าสามารถออกตำรวจได้ปกติ
คือที่หนูต้องพูดเรื่องนี้เพราะว่าเผื่อน้าไม่รู้อะค่ะ เพราะว่ามันเป็นกฎใหม่ณตอนนั้นที่หนูพูดออกไป
คือผมอะไม่ได้ติดใจกับกฎของคุณเลยผมไม่ได้พูดเลยสักคำครับว่าผมไม่ยอมรับกฎอ่ะผมพูดเหรอว่าผมไม่ยอมรับกฎของคุณแต่ผมติดใจคือน้ำเสียงคุณอะแค่นั้นแหละผมติดใจแค่นั้น
ครับผมเดี๋ยวเราทำธุระแป๊บนึงนะครับผมครับผม
โอเคฮะผมเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดแล้วครับตึนตึน
เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าผมจะออกเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะออกใช่ป่ะผมต้องจ่ายค่าปรับเท่าไหร่ภายในระยะเวลาเท่าไหร่ครับ
อันนี้จะขึ้นอยู่กับทางแอดมินเป็นคนเปรียบเทียบค่าปรับโดยทั้งหมดเลยละครับนะ
งั้นเรียกมาเลยครับผม
มาแล้วจ้า
ครับผม
แต่อีกกฎหนึ่งที่ที่เราคุยกันคือมันอยู่ที่
ไม่ไม่ไม่
แอดมินต้องสอบถามหัวหน้างานด้วยไม่ใช่เหรอ
อย่า
ไม่ไม่
คนละหน่วยงาน
ไม่เออมันคนละหน่วยงาน
มันก็ตามของเขาไปเลย
ก็คุณสักกลินมีสิทธิ์เอ้ยไม่ใช่คุณสักกลินดิคุณเทอร์โบสามารถตัดสินใจได้เลยฮะ
สำหรับกรณีนะอ่าไม่มีค่าปรับครับถ้าเกิดตามตามความความเหมาะสมที่ทางผมประเมินนะครับนะ
ผมแล้วผมต้องทำยังไงบ้างครับ
อ่าเดี๋ยวทางทางพี่แขกจะจัดการต่อครับนะ
story ก็คือคุณเฉินนะคะถูกจับเข้าไปในสอนอแล้วถูกต้องไหมคะ
เดี๋ยวผมขอเวลาสองนาทีนะครับนะ
ในเมืองอะค่ะ
ครับ
แพ้คนตัวนะครับ
ชิวๆนะฮะ ลื่นๆ ไหลๆ เพลินๆ ครับ โอเคนะ อย่าเพิ่งไปไหนกันนะยืนตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ
ครับหน่วงมาก
รอผมตรงนี้นะฮะ ผมจะไม่ไปไหน ผมจะยืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะหายตัวไปแป๊บหนึ่ง โอเคไหม
ฮะก็ผมไง
โอเค
ใช่ ใช่เหรอ
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตาม story อะค่ะ รัฐรัฐให้ผู้เล่นนะคะดำเนิน story ให้จบก็คือในกรณีที่ถูกจับ ใช่ค่ะ แล้วค่อยมาเคลียร์กันอ่าฮะ
มีปูนหนึ่งถุงขออนุญาตกินนะครับ
ไม่แดงเบื้องต้นก็คือแค่เหลืองค่ะนอนๆค่ะคุณเฉินไม่ไปครับทำผิดอ่ะเสียงใครครับเนี่ย คือทำผิดก็ต้องโดนลงโทษ
น่าจะบัก
ไม่ต้องโดนอะไร
อ่าเห็นเห็นแล้ว
ใช่ไหม
อ๋อโอเคครับผม
ไม่ไม่ถึงกับส้นตีนครับ ให้ใบนะครับ
คุณแองจี้มานี่
ก็ถือว่าถ้าในกรณีที่คุณเฉินนะคะเดี๋ยวรัฐชี้แจงก่อนนะ ถ้าเกิดว่าขโมย
ขออนุญาตเจียวนะครับ
รถประชาชนทั่วไปอะค่ะท้ายที่สุดรัฐประมาณถูกต้องไหมหมายถึงว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวข้องกับ
อ้าวน้าสวัสดีครับ
เอ่อ story ดำเนินจบเราสามารถเคลียร์กันหลังบ้านได้ค่ะ
กูกลับมาก็ยังไม่ไปจากตรงนี้เหรอ
ผมมาแล้วครับ ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว
งั้น
นะฮะน้าต้องการที่จะออกจากตำรวจใช่ไหมครับ
ครับผม
น้าจะออกจริงใช่ไหม
ออกจริงครับ
จริงแน่นะ
ครับ
แน่จริงอ่ะ
ครับ
มั่นใจนะครับ
ครับผม
ผมจะถามเป็นครั้งสุดท้ายนะฮะ
ครับผมใช่ครับ
เดี๋ยวรัฐขออนุญาตนะคะ
น้าจะออกจากตำรวจจริง ๆ ใช่ไหมฮะ
ใบค่ะ
ใช่ครับผม
ข่าวปลอมตัวเป็นกล่องของขวัญ
โอเคครับ ตอนนี้ทางฝั่งอ่าแอดมินเนี่ยครับก็ไม่ได้เรียกอะไรเพราะว่าน้าอยู่มาตั้งแต่วันแรกนะสำหรับการเป็นตำรวจ ก็เข้าประมาณเกือบสี่เดือนแล้ว คุณเทอร์โบล่ะฮะ
ถูกต้องครับอ่าทางทางหน่วยงานเราก็เห็นตรงกับแอดมินครับ ไม่ติดประเด็นอะไรครับนะ สามารถไปใช้ชีวิตเป็นประชาชนได้ตามปกติเลยครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้เดี๋ยว
ครับนะ
ผมต้องเนี่ยผมฝาก เอาไอ้นี่ให้หน่อยครับ แล้วก็ไอ้รถผมเนี่ย ผมต้องให้ตำรวจคนอื่น
ขอตัวนะคะ
ใครจะเอาไหมครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็แต่งไปเยอะพอสมควร เอ้ยเอาออกแล้วนี่
ใช่ครับนายวันก่อนนะไปถอดของหมดแล้วครับครับ
แป๊บนึงนะครับ ฮัลโหล ครับผม เออคุณคุณเจนเดี๋ยวผมโทรกลับแป๊บนึงครับ ผมติดธุระแป๊บนึงครับ ครับ
จัด
ครับผม
ตอนนี้ในตัวน้ามีอะไรหรือเปล่าฮะ อย่างเช่น
มี
กระบองนะฮะ
กระบอง
ยาวไหมฮะ
เทเซอร์แล้วก็เกาะครับ
โอเคฮะ
แล้วก็กุญแจรถตำรวจครับ
โอเคครับเดี๋ยว
ผมไม่รู้ว่ามันมันคันไหนอะ
เดี๋ยวเรื่องรถอ่าไม่เป็นไรครับนะ เดี๋ยว แจ้งทะเบียนรถไว้เดี๋ยวผมจะดึงออกให้ฮะ
โอเคได้ครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมตามผมมาฮะ เดี๋ยวเราเอาของไปเก็บในตู้ก่อนนะ
ผมต้องเข้าเวรก่อนไหมครับเนี่ย
เอ เอ
ถ้าเกิดว่าผมไม่เข้าผมก็เปิดตู้ไม่ได้
เองั้นผมลองดึงแป๊บนะฮะ
ดึงเลยดีกว่าครับ
มันดึงยังไงนะครับคุณเทอร์โบ
เอ่อ เอฟ หก แล้ว search ครับจะมือเป็น เอฟ หก แล้วก็ search ค้นตัวออกมาฮะ
มึงกล่องของขวัญเต็มเลย
พูดดังไป
น้ามี taser หนึ่งบอกนะฮะ แล้วก็
มีเกาะแล้วก็มีไม้ครับ
เกาะแล้วก็ไม้แล้วก็วิทยุนะฮะ
ถังถังแก๊สด้วยครับถังแก๊สด้วย ถังออกซิเจนนะครับ
ถังออกซิเจน แล้วก็เออเอ๊ะน้ามีข้าวด้วยเหรอฮะน้าเคยทำข้าวด้วยเหรอเนี่ย
มีคนให้มาครับเนี่ย
ทำไม้ด้วยเหรอฮะ
มีคนให้มาเหมือนกันครับผม
โอเคครับน้าลองเช็คในตัวหน่อยฮะว่ามีอะไรเหลือไหมฮะ
มีกุญแจรถบัตรประชาชนหมวกแว่นโทรศัพท์ข้าวสารไม้ ถังน้ำมันครับแล้วก็ลูกบอลหิมะครับ
โอเคครับ เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวผมจะทำการปลดยศนะฮะ เอ๊ะคุณเทอร์โบทำเป็นไหมฮะ
ไม่เป็น
ทำยังทำไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ทำไม่ได้พี่หมด
โอเค แป๊บนะฮะ ผมขอหาคำเขียนที่มันน่าเขียนว่า I'm Herbert แป๊บหนึ่งนะฮะ ผมเขียนไม่เป็นอ่ะ
ครับผม
Unemployed ป่ะ
อันนั้นแหละฮะ
อ่า
เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ได้ทำการปลดยศน้านะครับ ตอนนี้สามารถใช้ชีวิตเป็นประชาชนได้เลยครับ ตั้งแต่วันนี้ฮะ
ขอบคุณมากครับคุณแขก
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับนะ
ขอบคุณมากครับคุณคุณตำรวจชื่ออะไรนะครับ
เทอร์โบครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับนะ
ครับ
ยิ้มยิ้มนะเครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก
บอกได้นะ
ขอบคุณมากครับคุณตำรวจขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
หนุ่มคนไหนทำให้ได้
ให้ให้หนุ่มคนไหนทำอ่ะบอกเลย
ให้คนไหนทำให้ได้คะ
เออเอาคนไหนอะ
จิ๋ว
นี่ป่ะเทอร์โบให้เทอร์โบทำไหม
เธอ
จ้าจ้า
จิ๋ว
เด็กเก่าเราไม่เหรอ
เธอไม่ใช่
จิ๋ว
ไม่ใช่
อ๋อเหรอโอเค
ออกได้ไหม
จิ๋ว
จ้า
สวัสดีครับ
จิ๋ว
สวัสดีค่ะคุณตำรวจเทอร์โบ
ชิวๆนะ
ร้องไห้ปะเนี่ย
ชิวๆเปล่า
ขออนุญาต
ชูนิ้วกลางขึ้นมา
ค่ะ
จานารินนะ
เสียงใครวะ เสียงจ้าเหรอไม่ใช่จ้า
จ้า จ้ามานี่มา เร็วเข้ามาข้างในก่อนได้มา
ขออนุญาต ผิดกฎหมายขออนุญาตยืมตาหมีด้วยแล้วก็ดอกไม้ด้วยนะผิดกฎหมาย
เดินมา จ้า
ไม่ผิดนะหมี
เอาไปข้างใน
ใช่หรอมีเยอะจังใครให้มามีเยอะจังเลย
น้องชายลุงเคยให้มาไง
จ้า ไหนพูดสิเออเอามึงก็ไม่
เชี่ยตาย
โอ้กูเหลือจะเชื่อ จ้าไม่ต้องขำนะ เอ่อ จะบอกไงดีอะคือคือคือน้าคือน้าเขาเขาจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ อืมเขาจะบอกไงดีเรื่องเรื่องน้ำเสียงอะสำหรับเขาอะเฉยเฉย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเขาก็หาย ไม่ต้องคิดมาก
มามา
หนูแค่สงสัย ว่าหนูผิดอะไร
เอ่อ
งั้นพี่
บอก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 แค่แบบว่า คือน้ำเสียงเวลาเราทำงานจริงจังใช่ไหมกับน้ำเสียงที่เราพูดปกติอะมันมันจะไม่เหมือนกันไง เข้าใจเปล่า เราต้องเราต้องแบบ save ตัวเองลงมาที่จะแบบโดนอะไรพวกนี้แล้วทำให้เราเสียใจเราก็แค่
จะพาจาจ้าไปข้างบนเลยก็ได้
เปลี่ยนเสียง
ได้